เฮ้ยโหลดโปรแกรมมาแล้วเราได้คีย์ทำไงต่อ <coughs> อ่ะลองโหลดไม่เสร็จครับ นี่ครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อไฟล์ เอ้ย ให้เราแยกไฟล์ก่อนเราค่อยเปลี่ยนนะครับอันนี้แมวไม่ใช้งานมันก็ลืม นี่โปรแกรม แนะนำให้ใช้เป็นเอ่อ วิลล่าหรือว่าไอ เจชิปนะครับ ซี วี ซี นี่ครับ รันอันนี้ก็เปลี่ยนชื่อไปกันครับ นี่ครับ เราทำแบบนี้มันจะไม่เจอประวัติการเอ่อเข้าเว็บท่องเว็บของเรานะครับนี่ครับให้เราตรงตรงนี้ แล้วทีนี้ เวลา เข้า Discord อย่าใช้ดิสหลักนะครับให้เราสมัครดิสใหม่มาเวลาแจ้งปัญหาหรือว่า คุยกับแมวให้ให้ใช้เป็นดิสรองก็ดิสอ่าหินปลอมให้เราสมัครใหม่มาเลย นี่ครับ เราก็เลือก นะครับ Let's see private return ไหนตัวนี้มันจะมี bypass นะครับนี่ครับ อ่ะ เขาไม่ติดนะครับอ่ะกลับมาใหม่ ครับ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะครับบางคนจะชอบใช้แล้วไม่แยกไม่แยกไฟล์ครับมันจะทำให้มีปัญหา นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเรากด เอฟ ห้า อ่าอันนี้แมววิ่งมาประมาณสองชั่วโมงแล้วเซิร์ฟนี้ ไม่มีปัญหา นี่ครับประมาณนี้ ฟังก์ชันก็เปิดได้ประมาณนี้เลย นี่ครับ อันนี้ถ้าถ้าถ้าใช้นี้แล้วจะมันเอ่อมันจะทับกับ วาร์ปนะครับนี่ครับ ปิดเปิดปิด เปิดปิดเปิดปิดนี่ครับ ถ้าสมมุติเรา เราอยากปั๊มเวลเนี่ยครับให้เรา อ่า เลือกที่เป็นตัวชนรถแบบนี้ครับนี่ครับแล้วก็วาร์ปไป ประมาณนี้ เอาละ ประมาณนี้ ให้เรา หา เอ็น พี ซี ที่เออนี่ครับตรงนี้ นี่ครับนี่ครับชนรถง่ายนิดเดียวเราก็กด คิวเรียบร้อยครับนี่ครับ พี พี นี่ครับ อันไหนบั๊กเราก็ยกเลิกครับ ครับมานี้ โอเคอันนี้ไม่น่าจะบั๊ก เราก็ไปหาตัวอื่นถ้ามันบั๊กนะครับ เวลง่ายนะครับเวลง่ายแป๊บเดียวก็เวลแล้วครับ นี่ครับแล้วตัวนี้ก็ได้ เจว่าไปเลย นี่ครับ มันอยู่ไหนโอเคนี่ครับมาวันนี้ นี่ครับฟอร์มเวลง่ายๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับอันนี้แป๊บเดียวก็จะเวลแล้วครับนี่ครับประมาณนี้ ทีนี้ เวลาวิ่ง quest เอ่อถ้าเป็น quest ที่ ต้องต้องปาร์ตี้ก็แนะนำว่าให้ให้หาเพื่อนมาวิ่งนะครับแบบว่าคนที่ไว้ใจได้มาวิ่ง จะได้แบบว่า เนียนๆอะไรแบบนี้ครับ นี่ครับ ไอ้ quest หลักไอ้พวกนี้มันจะค่อนข้างเสี่ยงนะครับแต่ว่าเขาวิ่งได้ครับถ้าคนไม่เยอะ ประมาณนี้ ครับเราก็ warp ไป แล้ว เอ่อถ้าเป็น quest ที่มันต้องจุดเยอะๆแนะนำว่าให้หาเพื่อนแบบที่ไว้ใจได้มาวิ่งเอานะครับ ให้เนียนๆแล้วไม่โดนแบนด้วย ตกตก warp เลย แล้วทีนี้ให้เราดู map ครับ ไหนแล้ว ฮึบนะครับ เอ่อถ้าเป็นจุดสุดท้ายให้เรา ขับไปเนียนๆนะครับแต่ตอน warp นี่ระวังคนด้วยครับ คนที่เล่นใหม่นี่พยายามเอ่อ ปั๊มระยะทางให้เยอะนะครับจะได้เนียนๆเพราะเวลเยอะแล้วเอ่อ วิ่งน้อยเนี่ยมันเวลาเขากดดูตัวเรามันจะเสี่ยงครับ เนี่ย ถ้าเราเปิดทะลุแล้วก็อย่าพยายามไป ไปไปไปแบบเฉี่ยวรถเยอะให้เราแบบว่า ถ้าแอบด้วยอ่ะ map bug ไม่เป็นไรเรากด J ไปเลย map มันโหลดไม่ทันนะครับเนี่ย ครับประมาณนี้ นี่ครับไปนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้ว ก็พยายามวิ่งด้วย warp ด้วยอย่าไป warp รัวๆนะครับ เพราะว่าต้องเราต้องใช้เนียนๆนะครับใช้เนียนๆนะครับเมืองสี่สิบเราวิ่งสักหน่อยนะ คือเราเราเราเวลาเราใช้เราก็ต้องต้องใช้เนียนๆด้วยครับ ไม่ใช่ว่าจะว่าไปไปว้าว้าว้าอะไรนี้คือบางบางเซิร์ฟเขาก็เช็คเยอะครับ เราใช้เนียนๆนี่ครับ ลอง เมืองไอเมือง เมืองสี่ห้าเนี่ยคนค่อนข้างจะเยอะครับเราต้องระวังเวลาใช้ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับไม่ยาก ต้องระวังคนเท่านั้นครับแล้วเราก็ดูมีคนไหมไม่มีคนเอาก็วาง แนะนำว่าให้วิ่งเป็นตี้ก็ได้นะครับวิ่งเป็นตี้ได้เนียนๆครับ ระวังคนครับไม่มีคนเราก็ วางครับประมาณนี้ แนะนำเวลาโหลดเนี่ย ให้ใช้เป็น โหมดไม่ระบุตัวตนนะครับแล้วก็อย่าอย่าไปเปิดเว็บเว็บค้างไว้ด้วยนะครับ หาไปเลย เออตรงนี้ไหนแล้วโอเค ไม่ใช่จุดสุดท้ายนะครับนี้ครับเราก็วาร์ปได้ต้องระวังสักหน่อยนึงเหมือนเดิมครับนี่ครับโอเคในจุดท้ายเราวิ่งครับนี่นี่ จุดท้ายเราวิ่ง แมว แมวแมววิ่งมาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วครับเอ๊ะมีดูโมโนแบนอะไรนะครับนี่ครับแมปโหลดไม่ทัน ตกแมปเลย ดูแมปโหลดไม่ทัน แมปโหลดไม่ทันนะครับแมปโหลดไม่ทัน โอ้ เราวาร์ปมันมันจะทำให้แมปโหลดไม่ทันนะครับ แล้วเราเปลี่ยนตำแหน่งไวเกินไป ครับเนียนๆนะสุดท้ายนี่เนียนๆครับเราไม่ต้องวาร์ปก็ได้จุดสุดท้าย อาจจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นนิดนึงครับแต่ว่า ทำให้ใช้แล้วปลอดภัยครับ นี่ครับเห็นไหมคนไม่ต้องระวังครับ โอ้แบบโหลดประดอน เฉียนเนียนๆเฉียนเนียนๆไม่ต้องไปทะลุมากก็ได้ครับนี่ครับเฉียนเนียนๆนะ ก่อนเราจะเช่าหรือเราจะใช้เนี่ยให้ให้เราดูรายละเอียดด้วยนะครับว่า เออมันไอตัวโปรแกรมนี้มันรองรับเซิร์ฟเวอร์ไหนบ้างนะครับ หรือว่าเช่าผิดอะไรแบบนี้ก็แจ้งแมวมาได้เดี๋ยวแมวย้ายให้ เวลามีกิจกรรมในดิสอะไรแบบนี้เราก็แนะนำว่า ให้ไปเข้าร่วมกิจกรรมนะครับให้ทำทำตัวเหมือนคน เล่นปกติครับอย่าไปทำตัวเหมือนแบบว่า เรามาเกียร์แล้วเรามาฟาร์มหายแบบนี้ครับ นี่ครับ เสียเวลานี้นิดนึงก็ปลอดปลอดภัยครับนี่ครับประมาณนี้ เหลือ จอไม่ได้ทั้งนั้น โอเค นี่ครับประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับถ้ามีปัญหาก็ให้ทัก แจ้งเข้ามาใน Discord ได้เลยครับครับ